อาการปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยสาเหตุหลักๆ อย่างหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากมีการเสื่อมของหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งถามว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยปกติมันจะมี 2 ชั้น ชั้นในกับชั้นนอก แล้วไอ้มันปกติเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำปัญหาที่ว่ามีการเสื่อมก็คือปริมาณน้ำของหมอนรองกระดูกตรงนี้มันลดลง พอลดลงเสร็จมันเลยทำให้เกิดการเคลื่อนจากชั้นในเนี่ยออกมาชั้นนอกตรงนี้พอเคลื่อนออกมามันเลยกดทับเส้นประสาทพอกดทับเส้นประสาทมันเลยทำให้เกิดการอักเสบของรากประสาทพอรากประสาทอักเสบมันเลยปวดร้าวลงสะโพกลงก้นลงขาลงน่อง บางครั้งก็จะลงปลายเท้าด้วยนะเนี่ยแล้วพอเอ็กซเรย์ดูเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดหมอนรองกระดูกดี ตรงนี้ก็เป็นรูที่เส้นประสาทออกอันนี้หมอนรองกระดูกดี เส้นประสาทออกดี แต่ช่องเนี่ยเห็นไหมหมอนรองกระดูกมันหายไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วดูที่เส้นประสาทนี่ก็แคบตีบแคบลงไปเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันตีบแคบลงไปเลยเนี่ย หนึ่งช่องสองช่องสามช่องเลย มันเป็นการเสื่อมของหมอนรองกระดูกและทำให้มีการกดทับเส้นประสาท พอกดทับเส้นประสาทมันเลยปวดร้าวลงก้นกดลงขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ การรักษาเลยนะ อันนี้หนึ่งเนี่ยสาเหตุที่ปวดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากมีการอักเสบของรากประสาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาเนี่ยเสื่อมแล้วเสื่อมเลยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยคือหนึ่งก็คือจะฉีดยาเข้าโพรงประสาทตรงเนี้ยเพื่อลดการอักเสบของรากประสาทตรงนี้ก่อนมันก็จะแก้อาการปวดสะโพกร้าวลงขาได้ อันนี้หนึ่งนะ อันที่สองก็คือ ยาที่ทานก็อาจจะกินยาเมื่อมีการปวดเป็นครั้งคราวได้เนาะ อันที่สามคือพฤติกรรมเลยนะพฤติกรรมเนี่ยจะมีผลมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลัง เพราะอาการปวดหลังเนี่ยหลักๆเนี่ยมันเกิดจาก 3 เรื่อง 1 ก็คืออายุมากขึ้น 2 ก็คืออ้วนน้ำหนักเยอะ อันที่ 3 คือพฤติกรรม พฤติกรรมที่แย่ๆกับหลังเนี่ยหนึ่งนั่นก็คือว่านี้ ห้ามไปนั่งกับพื้นนะ ถ้าเกิดว่านั่งกับพื้นเนี่ยน้ำหนักมันจะลงกลางหลังเนี่ยเยอะ หรือว่านั่งเก้าอี้ต่ำๆเนี่ยไม่ได้ อันที่ 2 ที่คนไทยเป็นกันเยอะเลยคือไปก้ม ก้มยกก้มเก็บก้มกวาดเลยโดยเฉพาะชาวนาชาวสวนเนี่ยไปก้มเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เลยทำให้มีอาการปวดหลังเนี่ยเยอะเพราะก้มทำนาเนี่ยจะมีปัญหาเยอะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือว่าห้ามไปนอนคว่ำให้นอนหงายกับนอนตะแคงได้ เพราะการนอนคว่ำเนี่ยมันจะทำให้หลังมันแอ่นมาก พอหลังแอ่นมากเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการปวดเยอะเพราะว่าน้ำหนักจะไปลงตรงข้อต่อตรงนี้เยอะ นะเพราะฉะนั้นการรักษาก็ 3 เรื่องคือ 1 ฉีดยาเข้าโพรงประสาท 2 ทานยา 3 ก็คือปรับพฤติกรรม ถ้าเกิดกินยาฉีดยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องไปตรวจ MRI หรือว่าตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะประเมินดูว่ามันมีการกดมากน้อยขนาดไหนอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดสมมติว่าเรารักษาไปสัก 5-6 เดือนแล้วไม่ดีขึ้นเลยนะก็อาจจะต้องมาพิจารณาเรื่องของการผ่าตัด เนาะ